คะคำใต้ภาพเป็นผู้หญิงใส่หมวก แล้วก็ดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ สออัวมอสวม หอมอเป็นหมอ หมออัวกอหมวก สวมหมวก หองอเป็นหงอ งออนองอน กอไอไก่ไม่เอกไก่ งอนไก่ค่ะ คราวนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่จะทำให้เราอ่านคำอักษรนำได้หลากหลายได้เก่งขึ้นนะคะ โดยไม่มีภาพให้ดู คำแรกค่ะ หมออัวกอหมวก สออานอสาร หมวกสาร วออานอหวาน หวานเอกหวาน ขออาวอขาวไม่โทข้าว หวานข้าว หนออาหนาไม่โทหน้า หนออาหนาหนาวอหนาว หน้าหนาว หมออกอหมอก หนออาหนา หมอกหนา กออุกุ หลออาบอหลาบ กุหลาบ ปอลออาปลา หลอโอดอหลด ปลาหลด หมอโอดอหมด จอโอดอจด หมดจด งออูงู หลอเอือมอเหลือม งูเหลือม หลออะกอหลัก หลอแอมอแหลม หลักแหลม อยอางอยางไม่เอกอย่าง รอไอไร อย่างไร บอไอใบ หนออาดอหนาด ใบหนาด อยอูยูไม่เอกอยู่ บออานอบานไม่โทบ้าน อยู่บ้าน ลออูกอลูก หลออานอหลาน ลูกหลาน อยอากออยาก ลออูรูไม่โทรู้ อยากรู้ หมออะนอหมันไม่เอกหมัน รอเอียเรีย เรียนอเรียน หมันเรียน ขออาวอขาวไม่โทข้าว หลออามอหลาม ข้าวหลาม ขออุดอขุด หลออุมอหลุม ขุดหลุม ทอองอทอง หลอเอืองอเหลือง ทองเหลือง ตอโอกอตก หลอโอนอหลนไม่เอกหล่น ตกหล่น ยออียีไม่เอกยี่ หลออาหลาไม่เอกหลา ยี่หลา ปออาปา หนออะนอหนัน ปาหนัน ขอองอของ หลอเอวอเหลว ของเหลว หลออีกอหลีก ทออางอทาง หลีกทาง อยอายาไม่เอกยา ทอเอียเทียเทียวอเทียวไม้เอกเที่ยว อย่าเที่ยว ทอองอทอง หยออิบอหยิบ ทองหยิบ ทอองอทอง หยออดอหยอด ทองหยอด ปอแองอแปงไม้โทแป้ง หยออาบอหยาบ แป้งหยาบ ลอโอดอลด หยออนอหย่อนไม้เอกหย่อน ลดหย่อน ยออากออยาก ยอไอใยไม้เอกไย่ อยากไย่ ลอเอะบอเล็บ หยอเอียวอเหยียวไม้เอกเหยี่ยว เล็บเหยี่ยว ยออะงอหยังไม้เอกหยั่ง นออำนำไม้โทน้ำ หยั่งน้ำ หนออาหนาไม้โทหน้า วออัววัว หน้าวัว ตออัวตัว หนออนอหนอน ตัวหนอน ผออะกอผัก หนออามอหนาม ผักหนาม หนอองอหนอง นออำนำไม้โทน้ำ หนองน้ำ ตออัวตัว หมอไอไหม ตัวไหม บอไอใบ หมออนอหมอนไม้เอกหม่อน ใบหม่อน งออนอหงอน กอไอไกไม้เอกไก่ หงอนไก่ ลออูกอลูก วออาหวาไม้โทว่า ลูกว่า ปอลออาปลา หมออึกอหมึก ปลาหมึก หนออะกอหนัก นอแอแนแนนอแนนไม้เอกแน่น หนักแน่น หนออุมอหนุ่มไม้เอกหนุ่ม สออาวอสาว หนุ่มสาว หมออูหมู ยอองอหยอง หมูหยอง ทอองอทอง หลออางอหลาง ทองหลาง ชอเอือกอเชือก วออายอหวาย เชือกหวาย จอโอดอจด หมออายอหมาย จดหมาย หออหอไม้เอกห่อ หมอโอกอหมก ห่อหมก นอโอกอนก วออีดอหวีด นกหวีด นออำนำไม้โทน้ำ หมออึกอหมึก น้ำหมึก พอยออะบอ พยับ นะคะ หมออกอหมอก พยับหมอก พอยอเป็นพยอ พยออะ บอ พยับนะคะ เวลาสะกดใช้พยออะ พยับนะ พยอ พยอ พยอเป็นพยอ ใส่อะเป็นพยะ พยะบอ พยับ พยับหมอก ขอเอะมอเข็ม หมออุดอหมุด เข็มหมุด ปอลออาปลา หมออหมอ ปลาหมอ หมอเอืองอเหมือง รอแอแรไม่เอกแร่ เหมืองแร่ ลอโอกอโลก หมออุนอหมุนโลกหมุน มอแอนอแมนไม่โทแม้น หมอเอือนอเหมือน แม้นเหมือน ดอเอือนอเดือน งออายอหงาย เดือนหงาย มออายอหมาย มออะนอมันไม่เอกมั่น หมายมั่น ลออูกอลูก หนอไอไหน ลูกไหน ลอเอกอเหล็ก หลอไอไหล เหล็กไหล ลอแอนอแหลน หลออาวอหลาว แหลนหลาว ขออาวอขาวไม่โทข้าว หนอเอียวอเหนียว ข้าวเหนียว พออะกอผัก หนออกอหนอก ผักหนอก นออยอนอยไม่โทน้อย หนอโองอโหนงไม่เอกโหนง น้อยโหนง นอเอียวอเหนียว นอแอนอแนนไม่เอกแน่น เหนียวแน่น หออัวยอหวยไม่โทห้วย หนอองอหนอง ห้วยหนอง ขอองอของ วออานอหวาน ของหวาน เมื่อจบแล้ว ถ้านักเรียนจำได้ อ่านได้แล้ว จำคำได้แล้ว นักเรียนก็อ่านไปเลย ไม่ต้องสะกดนะคะ ลองดูอ่านแบบไม่ต้องสะกด หมวกสาน หว่านข้าว หน้าหนาว หมอกหนา กุหลาบ ปลาหลด หมดจด งูเหลือม หลักแหลม อย่างไร ใบหนาด อยู่บ้าน ลูกหลาน อยากรู้ หมั่นเรียน ข้าวหลาม ขุดหลุม ทองเหลือง ตกหล่น ยี่หร่า ปาหนัน ของเหลว หลีกทาง อย่าเที่ยว ทองหยิบ ทองหยอด แป้งหยาบ ลดหย่อน หยักไย่ เล็บเหยี่ยว หยั่งน้ำ หน้าวัว ตัวหนอน ผักหนาม หนองน้ำ ตัวไหม ใบหม่อน หงอนไก่ ลูกหว้า ปลาหมึก หนักแน่น หนุ่มสาว หมูหยอง ทองหลาง เชือกหวาย จดหมาย ห่อหมก นกหวีด น้ำหมึก พยับหมอก เข็มหมุด ปลาหมอ เหมืองแร่ โลกหมุน แม้นเหมือน เดือนหงาย หมายมั่น ลูกไหน เหล็กไหล แหลนหลาว ข้าวเหนียว ผักหนอก น้อยโหน่ง เหนียวแน่น ห้วยหนอง ของหวาน